เฮ้ยเราเคยเจอกันที่คริสต์มาสนี่ถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
วันนั้นคือทำยังไงนะไปทำอะไรนะครับ
วันนั้นผมไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตครับแล้วก็เจอพี่โค้ดกับแฟน
เออ
แล้วพอดีแฟนผมเขาก็เป็นแฟน GoodDayOfficial กับ Bad Official ด้วยดูรายการตลอดครับเพราะอยู่อังกฤษกัน
จริงเหรอ ดูคนพวกนี้เหรอครับ
<laughs>
คนคนไม่ดีอย่างนี้นะอย่างไอเจอย่างนี้นะโอ้ตายแล้ว
ครับ ครับโอ้โหชอบมากแบบไปซื้อข้าวทีครึ่งวันไงฮะครับก็ยังงงบริษัทมีกำไรได้ไง
ร้านนี้คือร้านเดียวกับที่ตรงพิษณุโลกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ขนมจีนต้นก้ามปู
ครับ
ผมเคยไปกินมา
ครับ
อร่อยมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือที่พิษณุโลกเนี่ยวันนั้นผมบังเอิญไปถ่ายงานเสือร้องไห้
ครับ
แล้วตอนทุกคนก็ตื่นมากินแบบไอ้เบรคฟาสต์โรงแรมอะแต่ผมเห็นร้านขนมจีนที่เป็นเรือนไม้อยู่
ครับ ครับผม
สวยเลย
ครับ
ก็เลยแบบแวบเข้ามากิน
ครับ
แล้วทุกคนเสร็จปุ๊บผมถ่ายรูปลงแบบไลน์อะทุกคนก็มากินด้วยกันหมดเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
อร่อย
ครับผม
อันนี้คืออะไรอะ
น้ำยาปูครับผม
โหน่ากินมากร้านที่พิษณุโลกกี่ปีแล้ววะ
สิบปีพอดีครับเพิ่งครบสิบปีเลยครับอันนั้นสาขาแรกสาขาที่สองอยู่ที่อยุธยานะครับแล้วก็ใช่
หรอครับ เอ้าหรอมีอยุธยาด้วยหรอ
อยู่หน้าวัดใหญ่ชัยมงคลเลยครับ
โอ้โหขายดีแน่ๆ
<laughs> ครับแล้วก็อันนี้สาขาที่สาม
ขายดีแน่ๆทำไมอยู่ดีๆมาทำขนมจีนกันนะที่บ้านอ่ะ
พอดีอ่าจริงๆเป็นคุณแม่ของหุ้นส่วนนะครับชื่อคุณแม่อรพินจารุพันธ์จรัสศรี
อ่าฮะ
พอดีคุณแม่เขาเป็นคนลำพูนโดยกำเนิดแล้วเขาก็ตอนตั้งแต่ตอนคุณแม่เด็กๆอะครับเขาก็ตามอ่าคุณตาไปขายไปขายอาหารในตลาดครับผม
ครับ อืม
ทีนี้เขาก็สืบทอดสูตรอ่าอาหารเหนือร้อยปีมาครับอย่างเช่นพวกสูตรไส้อั่วเงี้ยครับพอดีเขาเกษียณนะครับลูกชายเขาก็เลยอยากเปิดร้านอาหารให้
อ่ามีหน้า
ครับแล้วทีนี้เขาไปนั่งนั่งใต้ต้นก้ามปูวันหนึ่งที่ดินแถวหน้าหน้าบ้านเขาอะครับแล้วก็เขาอยากเปิดเขาบอกบรรยากาศมันดี
อืม ต้นกระปูเป็นต้นที่นั่งแล้วใต้ต้นแล้วบรรยากาศดีนะ
ครับผม
มันไม่สูงเกินไป
ครับ
แล้วมันดูทำให้เราอบอุ่นดีอะ
ครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย แล้วที่สำคัญคือผักอะตักได้แบบเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับผักบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วครับ
ใช่เหมือนที่ตอนพิษณุโลกอะเพราะว่าไปยืนกินผักอยู่แบบเยอะมาก
<laughs>
โอ้ขอบคุณครับ
อ่า
อ๋อเพราะว่าพอเป็นร้านแบบเหนือก็เลยมีออเดิร์ฟเหนือให้กินด้วย
ครับ ใช่ครับ
ออเดิร์ฟเหนือนี่คือน่ากินมากอะ
ครับก็มีครบเลยครับมีแคบหมูหมูยอไส้อั่วครับคอหมูย่าง
ใครกินเฟรนช์ฟรายกินไปนะ
ครับ
ลองกินอันนี้
<laughs> ครับ
อืม
อันนี้ส่งตรงมาจากพิษณุโลกเลยนะครับก็คือตำน้ำพริกที่นู่นเลย
หรอ พิษณุโลกเป็นจังหวัดหนึ่งที่ดีมากเลยนะเพราะพิษณุโลกจะเรียกว่าภาคกลางตอนบนก็ได้
ครับ ครับ
หรือจะเรียกว่าภาคเหนือตอนล่างก็ได้
ใช่ครับ
ไม่เหมือนลูกครึ่ง
ครับ
คนภาคกลางคนภาคเหนือ
ครับ
อันนี้อร่อยมากเยอะมากเลยกี่บาทอะ
ครับ ร้อยห้าสิบครับตอนนี้
อืม
ครับก็จะเป็นน้ำยาแล้วก็ใส่ปูเนื้อปูอบเต็มๆมาเลย
แต่ปูเยอะมาก
ครับ
นี่คืออะไรอะ
อันนี้คือช็อตปูครับพี่โค้ด
ช็อตเลยเหรอ
ใช่ครับเผื่อว่าปูที่ใส่มาให้ยังสะใจไม่พอครับสั่งเป็นช็อตเพิ่มได้
นี่คือแบบ คือเต็มช็อตเลยอะ
ครับ
ใหญ่มากอะ
ครับ
นี่คืออิ่มเลยอะ
สะใจนะครับ <chuckles> ขอบคุณครับ
อืม เต็มปากเต็มคำ
ครับผมขอบคุณครับ
อืม
ส่วนถ้าอันนี้นะครับอันนี้เป็นข้าวซอยปู
ข้าวซอยปูเลยเหรอ
ครับผม
เคยกินข้าวซอยแต่ไม่เคยกินข้าวซอยปูอ่ะ
ครับอันนี้เป็นเมนูใหม่ของที่ร้านเลยครับ
อืม
ลองลองดูครับ
ไอเดียดีเพราะว่าถ้าขนมจีนน้ำยาปูอร่อย
ครับ
ข้าวซอยก็น่าจะอร่อยปะ
ครับผม
ทำไมชอบกินปูจังเลยบ้านเนี้ย
<laughs>
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ข้าวซอยมันไปไกลมากเลยนะเมื่อก่อนมันมีแค่ข้าวซอยไก่ถูกปะ
ครับ
ข้าวซอยไก่แล้วก็เริ่มมีข้าวซอยเนื้อเดี๋ยวนี้มันมีข้าวซอยไส้อั่วหมูทอดไก่ย่างอะไรเงี้ย
ครับ <laughs> ใช่ครับ
จนนี่คือข้าวซอยปู อือหือ อือหือ
เข้ากันไหมครับ
อือหือ เข้ามาก
ขอบคุณครับ
เข้ามากเข้าแบบเข้าเลยใครมีร้านข้าวซอยแถวบ้านนะแนะนำให้ซื้อปูไป
ครับ
แล้วไปหยอดตรงข้าวซอย
<laughs>
มันเข้ากันมากๆเลยอ่ะ
ครับ
ขายเถอะ
ครับ
ขายเถอะ
<laughs> ถ้ายืนยันงี้แล้วก็เดี๋ยวจัดไปครับ
อืม ขายเถอะ
ครับ
ขายคู่นี้ด้วยนะ
ครับ
จริงๆเนื้อปูที่มันเข้ากับอาหารไทยเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
ขนมจีนบ้างข้าวซอยบ้าง
ครับ
เข้าทุกอย่างเลยอ่ะ
แต่ต้องเป็นเนื้อปูสดนะครับอันนี้ของทางร้านเราจะใช้เป็นเนื้อปูอกคัดพิเศษจากจังหวัดตราดเท่านั้นนะครับใช่ครับ
ทำไมปูตราดมันรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
มันจะหวานกว่าปูปกติอะครับ พี่โค้ดนี่ได้ลองเป็นคนแรกเลยนะครับเพราะเมนูยังยังไม่ได้เริ่มจะเริ่มเดือนมกราครับ
หรอ ทำไมอยู่ดีๆเดินเข้ามาทักเลยอ่ะ
จริงๆตั้งแต่อยู่ที่อังกฤษนะครับก็แฟนผมเขาก็จะชอบเปิดดู YouTube แล้วเปิดดูช่องพี่โค้ดประจำเพราะคิดถึงอาหารไทยอะครับเพราะว่าที่นู่นอาหารไทยจะแพงมาก
จริงเหรอ จริงเนาะ
ใช่แล้วก็พยายามดูดูคลิปที่แบบพี่โค้ดไปตามร้านอาหารตามร้านนู้นร้านนี้แล้วก็พยายามเลียนแบบ ดูทำพยายามแฟนผมพยายามทำกับข้าวอะครับ ก็พยายามทำให้มันเหมือน
จริงเหรอคุณแฟนทำกับข้าวด้วยเหรอฮะ ดีจังเลยอ่ะแล้วก็ทำกับข้าวทำอะไรอีกล่ะครับ ปกติดู goodday ด้วยเหรอครับ
ค่ะดูค่ะ หมายถึงว่า
แล้วดู
ลามไปแบดด้วย
ดูกู๊ดเดย์ดูเสือร้องไห้
ดูแบดด้วยครับดูไอ้นี่ป่ะครับ
ดู เหมือนเป็นเพื่อนในยามเหงาอะไรอย่างเงี้ย
มันมีปุ่มชื่อบล็อกอยู่นะครับ
<laughs> ชอบชอบน้องเจ
โอ้โห เฮ้ยอันนี้ไงแบบพี่กินที่พิษณุโลกอ่ะ
ครับ
มันชื่ออะไรนะครับอันเนี้ย
อันนี้น้ำยาหลายใจครับ
อืมมีอะไรบ้างอะครับ
อันนี้มีอ่าเป็นน้ำยาปลาช่อนนะนะครับ
อืม
ก็คือเป็นสูตรเดียวกับของน้ำยาปูเนี่ยฮะแล้วก็มีน้ำยาป่าครับผมมีน้ำเงี้ยวแกงเขียวหวานแล้วก็น้ำพริกครับผม
อืม ผมเริ่มจากอะไรก่อนดี
เริ่มน้ำพริกกันก็ได้ครับ
อันนี้คือน้ำพริก
น้ำพริกครับผม
อืม อันนี้หวาน
ใช่ครับ
หวานนำแบบหวานเด่นเลยหวานหวาน สายหวานน่าชอบ
ครับผม
กินแล้วคิดถึงเพื่อนชื่อเอ็ดดี้เลย
<laughs>
ต่อไป
ครับอันนี้แกงเขียวหวานครับผม
โอ้โหเขียวหวานก็ต้องเป็นไก่เนาะ
ครับผม
หรือเป็นปูได้
<laughs> ยังไม่เคยลองฮะ
อืม
เป็นไงครับ
ดีอ่ะต่อไป
ครับอ่าลองน้ำเงี้ยวได้ครับ
อืม
นี่จะออกเผ็ดๆนิดหนึ่ง
เผ็ดนำเหรอครับ
ครับผม
อืม เผ็ดนำจริงด้วย
ครับ
ไปกินบางร้านจะหวานนำ
ครับ
อันนี้เผ็ดนำ แต่รสชาติกลมกล่อมนะ
ครับผมอันนี้น้ำยาป่าครับผมใส่ลูกชิ้นปลากายมาด้วย
อืม อืม อร่อย คือถ้ามาแล้วนี่คือจบเลยอ่ะคุณชอบกินน้ำยาก็ได้คุณสั่งอันนี้อันเดียว
ครับ
กินด้วยกัน
ครับ
จบเลย
คุณพ่อคุณแม่มาพอดีเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่เหรอครับ
ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
คุณพ่อคุณแม่เหรอครับโค้ชครับ
โอ้ยินดีต้อนรับครับ
นี่ นี่คือผู้นำแฟชั่นของคนภาคเหนือที่แท้จริง ลูกชายที่
ฮะ
คริสตัล
ที่คริสโตปาร์ค
อ่า
ครับ
เราก็เลยบอกว่าให้มากินผมก็บอกว่าเฮ้ยผมกินอยู่แล้วผมไปกินที่พิษณุโลกมา
ครับ
ฮะ
ก็เลยได้มากินอีกรอบครับ
โอ้ดีใจมากดีใจมากครับ
ดีใจเหมือนโอ้ดีใจเหมือนกันครับ
ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
บ้านผมอยู่แถวนี้ผมกินบ่อยแน่นอน
อ๋อครับครับ <laughs> ยินดีครับยินดี
แต่บรรยากาศร้านแบบดีมากเลยเนาะบรรยากาศร้านคือแบบ
ครับผม
ผมชอบแบบชอบเลยอ่ะ
ดูพวกจันทันพวกอ่าโครงหลังคาเนี่ยจะเป็น เป็นเหนือแท้ๆเลยครับ
อ๋อเป็นเหนือ
ครับ
ผมชอบมากเลยนี่ถ้าผมไม่รู้ที่ผมคิดว่าเป็นรีสอร์ทด้วยซ้ำ
อ๋อครับ
บรรยากาศดีอ่ะ
อ่า
หน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย พี่แอบใจน้อยคอยเธอกลับมาบนดอยปีนี้เขาบอกว่าสี่องศา